ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนะคะใน TikTok นั่นเองเนาะสำหรับใครที่ชอบสตรีมเกมนะคะ หรือไลฟ์สดขายของนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มคนดูกันได้เลยเนาะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปเลยเนาะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกก่อนได้เลย ก่อนที่เราจะลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่มีขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะ และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของ TikTok ก็เลือกไปที่แพลตฟอร์ม TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ หาเป็นเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดได้เลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ ก็จะมีตั้งแต่ สามสิบ นาทีนะคะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกันเลยเนาะ เราเลือกเป็น สามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link หน้าสตรีมไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ ก็นี่เลยค่ะ คัดลอกลิงก์ได้เลย และนำลิงก์มาวางนะคะ อ่ะ เมื่อนำลิงก์มาวางแล้วนะคะ ก็ให้เลือกจำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ ขั้นต่ำของเราคือ ห้าสิบ นะคะ ก็ใส่ ห้าสิบ ไปเลย และนี่นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ สิบเก้า นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่แค่ แปด บาทเอง จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยเนาะ ในส่วนของการเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทเลย สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไป <laughs> รับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทเลย สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ก็จะมีทั้งราคาแจ้งให้นะคะ คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยให้นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูที่คำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้เนาะ อ่ะ ถ้าสนใจบริการการสร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือนะคะ แล้วก็สถานะออเดอร์นะคะ อ่ะสำหรับใครที่อยากติดต่อแอดมินนะคะ มาที่หน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งซื้อนะคะ การชำระเงินหรือว่าเรื่องหัวข้ออื่นๆนะคะ สามารถที่จะมาแจ้งกันได้เลยเนาะจะมีแอดมินคอยตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ อ่ะช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะตอนนี้นะคะยอดของเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ จะไม่ค่อยจะไม่เพิ่มแบบปุ๊บปั๊บนะคะจะแบบจะค่อยๆทยอยขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้ เอ ไอ จับได้นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะงั้นเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ยอดเราขึ้นมามากกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จากที่เรารอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแบบเนียนๆเนาะก็ขึ้นแบบเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ขึ้นแบบปุ๊บปั๊บเนาะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ